สิบ สัญญาณเตือนบ่งบอกภาวะสมองเสื่อม ภาวะสมองเสื่อมเป็นมหันตภัยที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัย เพื่อเป็นการป้องกันและชะลอการเกิดภาวะสมองเสื่อม ตัวผู้สูงอายุ ผู้ดูแลในครอบครัว หรือ อสม สามารถสังเกตผู้สูงวัยได้จากอาการดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลงลืมบ่อยกว่าเคย ลืมเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น และไม่สามารถจำได้ภายหลัง ซึ่งคนปกติจะสามารถจำได้ได้ภายหลัง เช่น ลืมว่ากินยาแล้ว จำไม่ได้ว่ากินอาหารที่ผ่านมาแล้วหรือยัง สอง สิ่งที่ทำประจำเริ่มทำไม่เป็น ลืมขั้นตอน หรือวิธีการที่เคยทำเป็นประจำ เช่น ลืมวิธีกดรีโมททีวี ลืมวิธีการปรุงอาหารที่เคยทำเป็นประจำ สาม มีปัญหาด้านการใช้ภาษา เรียกชื่อสิ่งของไม่ถูกต้อง ลืมคำที่ใช้เรียกสิ่งของนั้นๆ หรือใช้คำศัพท์ผิดความหมาย ทำให้พูดตะกุกตะกัก ลืมบทสนทนาที่เพิ่งพูดไป ถามคำถามซ้ำๆ เพราะจำคำตอบไม่ได้ สี่ ไม่รู้เวลาและสถานที่ หลงวันเวลา สับสนเรื่องเวลาและสถานที่ หลงทางในสถานที่ที่คุ้นเคยในเส้นทางเดิน หรือขับรถ ห้า ตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจช้า ความสามารถในการตัดสินใจลดลง เช่น ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรกับตนเอง หรือการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม เช่น ห่มผ้าในขณะที่บ่นว่าร้อน หก สมาธิสั้นวอกแวกง่าย ไม่สามารถจดจ่อกับเรื่องอะไรได้นานๆ เจ็ด วางของผิดที่ผิดทาง โดยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เช่น เอารีโมทโทรทัศน์ หรือโทรศัพท์มือถือไปใส่ในตู้เย็น แปด อารมณ์หรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง มีอารมณ์และพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปมาก จากที่เป็นคนใจเย็น ก็กลายเป็นคนใจร้อน เช่น หงุดหงิดฉุนเฉียว ก้าวร้าว พูดจาหยาบคาย เก้า มีปัญหาการมองภาพเป็นมิติ กะระยะผิด ความสามารถในการรับรู้ตำแหน่งหรือทิศทางของวัตถุรอบตัว กับตำแหน่งของตัวเองลดลง ทำให้การกะระยะผิดพลาด ไม่เข้าใจแผนที่หรือบอกทางซึ่งเคยเข้าใจได้มาก่อน สิบ ไม่กระตือรือร้น แยกตัวออกจากสังคม เช่น นั่งหรือนอนทั้งวัน ไม่อยากเจอผู้คน เก็บตัวโดยไม่มีเหตุผล อาการบ่งบอกถึงภาวะสมองเสื่อมมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ไม่สามารถมองเห็นได้ในทันที ดังนั้น ผู้ดูแล ครอบครัว หรือบุคคลใกล้ชิด รวมถึงอสมในชุมชน คือคนสำคัญที่จะช่วยกันเฝ้าระวังและคัดกรอง เพื่อจับสัญญาณเตือนภาวะสมองเสื่อม ก่อนส่งต่อกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มป่วย เข้ารับการรักษาในระบบต่อไปค่ะ ด้วยความห่วงใยจากกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ